สบายดีพี่น้องทักทายสบายดี FC สุขสุขคนเด้อพี่น้องวันนี้มาพบพอกับแม่บอบบี้เดี๋ยวเดียวเหมือนเดิมเนาะบอบบีใส่ด้วยน้องเอมันนี้บอบบีมาหน้าเด้อังจาที่บ่ได้มา4-5มื้อด้เพราะว่าฝนตกถ้าเอาดูเด้อได้ปะฝนตกก็บ่ได้มาฝนตกบ่เกี่ยวข้าหามืได้ตั้งแต่ตั้งแต่พวกกลับกรุงเทพพุเนาะ เกตาจังอยูะะลุกเลนะอวนเาก็ะเบ้นับ okay. ้างันเซาอนลันดยกทีหนึ่งนเนาะวันเาด็กีนึงขาวหมื่ดนึ่าเตรียมอันนี้พี่น้องเอ้ยปีใหม่ตำหมักิีข้าเตรียมข้องดาบข้าวหางเนะข้องปีด้วยได้คนกินอ๋อวร้นนี่หูจังได้อันนเนี่ยเกลือขี้อง เชไดแต่บมีหมปนไหมขาหมกเป็นไหมพีน้งายัเนมใ่เอาน้าีดุเอาพี้อากรัวเอาน้ำตัวกแล้วยังตัดกนวจอยกัขาดมือเสานะูนยังไงพี่น้องเอ้ยขล้วขาดซูนจะทุเมื่อยก็จะูนกันล มขาดแบบบอกั็วันขาดตืนต้ดองๆนะคือมาเนีเห็ดขึ้นหัวตัวนั้นนะทำไมว่าบวกขาดถ้าว่านอาหนามือยูทูบดูผลไม้ไดเซ่ยแบบคนขาดเดี่วเพระสิบอยูทูบยูทูบจะได้บเกิดบอก่าอยู่เนาะอยู่เขาไหร่เงี้ยนหนเห็ดกระปูพี่เนาะคนยังไงขอขีดได้ปะเอายาสลบมานีคือคิดคือการปีตุ้นโตยิ่งแต่จะมาเห็ดมาสอดมาเนาะ มือตรงมีไพ่เนาะเปียดมีพเนาะมีไผ่เห็ดหรอนะเอามุนหันเหีมุนจมในปาเดินกระดอนโด่งโดดจะเห็นว่าเออจอยในขียไอ้ดนเห็นบ่ินฮันเบอร์เบิรงเป็นจบเบอร์เบิรงขียมุนกระดอนโดดนี่เฉยได้ไหมเอานั่นทีนลองแสบโดนน้ำมือนกินเคยขายจะจจะแช่บุครือจังมา ้อมกมักค่งมักอีกพอแล้วพักสิได้กอันนี้ตะกี้ก็ใส่มัเครื่อแก่เดืองกังหน่อยเนาะมันเส่เอมันหอมมะเครือันี่มันหอมกับขังแดดองปีด้อยอุทยกับบกินเอจอยจะเสียช้อนเเห็นเาเนาะไม่เขาขายเท่าเนาะโดจะเห็นแต่ว่าเขาบเห็นเท่าไประเ็เ่จเป็นเศษเ เ่าขาวไวขาบอกขนาจักเอาเลยปีบะหมักแบบเคือใช้ได้นะมันได้อย่างนะเพรสินค้คอีกนหอมใช้ได้ใช้ไห่ด้แหละนี่สิงใคอปีมาหากคปีบะหมักเขือใส่อีกใช่หมอืมใส่มากหน่อย้ม่งเทยปีบะเคือซิบ่ว่บาปที่ทุกเดือกตรงหนึงท่หา ต้มกระปูเพ pues <rum> ียงกะปนนี้มีไหมพื้นสีเห็ดกะป่นเนาะอยงีปหอยบ่กะนิ่มี่เพ็ดเนพ่นกัเอาก็ดีเลอยใชน้ำค่อยใ้จักหน่อยแหลวกัดน้ำหมาว่าจังสีเห็ดมันหน่อยเดียวบอ อันหมักพีข้าค้าเนี่ยมือกรจโจยคือสิเพสนี่อยากหนซอยต้นใหญ่ๆในตูดมันไปไปกัดเอาบมกุนะเดี๋ยวักใส่เวลาสนามกข่ายได้ไรเนี่ยสบายหมกนะเจขบท่านยาเรกินขาวมือนโบีบท่านยาคนไหนก็กินยาไปสั่น ที icana, ่จนนี่อินเดส่ะเขาบอกเด็กินน้อยเดียวพากันกินน้อยเดียวมันสั่กินกระพาะแกงปลาบวเศษแกงปลาปั้มทั้งนั้นสองเดือนนี่จจะปลาปลาอยู่ตัวปลาอยู่น้องไข่แล้ะสองเดือนมีปลามีปลาใหม่ซือสดตัวนึง่งปลาปีใหม่ซื้อสองตอนเราจะซื้อจนค่อยไปเที่ยวถึงกับมาเที่ยที่สองเดือนเอาคือปลาบวกิน <round revenge> มันบ่อยากแขนเาก็ขากนขกนพี à, ่น şey ้องก็แซ่บๆมแนว่างอวนไปใส่กระปูนสีหอมาบเท่าขาดกระปูแล้วก็บปมไหผักหอมปนใส่บ่ไบ่ใส่บมปนองดมเบิ้งเขาก่แล้วเต้มคาก พนต๊ะลกดนไดเป็นยังส so ีเนาะเมพันผู้เกี่ยวอเขากราดบแบบนอาหนาวได้เมื่อวานนี้นั่งข้างกองไฟหนาวมันนี้อนรดหนาวหมูบ่านีู่เสิร์กระบหนาวปันไดใคเอานั่นปนใ้พ่จตีก่อนนปนเาว่าน้าหิวเขาต้นนั้นเป็นแบบของกินด็ดอกินที่ดอกเนาะ อย่นั้นบิ้มเขาโมปลามันกระไรมันตัวใยังไงฮะครึ่งนั่นมีกระปูน้่มตันกระปูงเสร็จขาวยกบอได้เกี่ยวทำาิริตกับว่าสิบได้ออกมากแล้เห็นดาบเท่าเด็กก็ควยขาดมันก็แน่ได้ไปหัวหน้าบอกเอ้ยมันสิบผ้าดุมันขามหนัาบ่เนี่ยคิดคิดอยู่ว่ากัรนันไปมันสิบ่าขามผ้าไปหน้าว่าโพงห่ะ ดุมันยางแสามันก็คิดว่ามันจียางแบบบ๊าว่าอีแตะอยู่หน้าเห็นอยู่หน้าตัวเองพี่น้องเออคงก็ขึ้ใส่ตะบันไปเออพาวิตัวนี้มีคนห้ลไดขคอยไปนั่งอยู่สวนย่อมคนในป้อมตำรวจทันเดีย่างเอาไว้หายคอยคเอาแก๊สบีมีมีเออพุช่าใส่แบบยังโมอยากขนาดเออขาประจังว่ฮะ บุนาแล้วมักใส่หมวะเอกส่ผ้ายผ่ายทุงผายถุงแ่าเเ้าเห็นใครก็วออ้าคือคนหูจักแล้วคนยกืคนห่จักกันเออแต่ว่านคนจอยเป็นไได้แมาล้วก็ได้เห็นเขาเอาเอาแก๊เห็นมึงีมนยัมันเหาะแล้วก็เอามาให้แล้วก็แน่เมือแยืนตะน่อแล้วเนาะนะฮะ บัดนอดอยู่ขางของหน้าอทางสิไปของหน้าอเนี่ยบัดบัดย่างออกมาเนาะคือคนธรรมดาเนี่ยเบากับคนเลยคนธรรมดาเนี่ยเพราแต่เราเป็นลูกน้องตำรวจอยู่หันโอ้ลูกน้องตำรวจสาปบาอันนี้ยเอามาหอดด้วยี่น้องฟาบีทําาหอดดาวตัวของพี่ตายนนี้คิดดื้อว่ กระปุกบ้านเขาเอื่นมะเขือกระพวกได้กี่ขวบได้มากแต่พักจะมากินใส่ดาบเท่านีนมากมาปนกระซ็นมันคือปนมะเขือแต่ว่ามอยากขมเนาะคต้มอยกัวมะค่มอ่อนนอยเดี๋ยวเช็ดซอยปีใหม่ก่อนนกถนอมหามาเบ่งอันนั้นตอนท่าสีตอนท่าซอยตอนท่าสีเอางเครื่องดุ ดองเ่าคนพี่น้องอ้ยนาำพดเดเอาบวงมาคนหอมันเดือดดอดบงสเดพี่น้องบวกคนยงอเลย่ะบานเงเออสมัติสชนสีจอยกะชางบ้านนัอยก็ยืนอกไวเนาะจ้าเงื่อหันน่ม้อย่านี้ก็ถูกกว่าสุหอย่นอย่านี้มันสีก็จะจับกันดี ก็ไกอนึงกม่่วล้งเวนี้เฮ้ยเจ้ไปยืนอยู่ค่ะเวสร็อพอเด็จจะเสดี๋ยวเอาแนวมาตองน้ำมันออกคือเส็เออน่บ้าเออมนกับบันจังสิบเดตัดเออวินทองบดเดตัดเท่างองามคือมันหันหันเท่างามจนแบบเป็นซ้าอยู่ไงมันกงบ่ะ้งเันก็ไปเอาแนวมาตอง

เพรอะไรเอาเน็อคคนเท้าอวงกันไมสอมมันเท้าวงามคือบางข้าเห็ดบางหันข้าวเห็ดเ่าเนาะข้าวันชินเนี่ยเนาะบันชินเกี่ยวกันบั้งเลยนชินเปิดแบบจิ่ดข่าวดูเด็กวะลเนาะทำมนีดยัวอืมัวอะไรก็ใส่ถ้วย้ดยะกี่พวหาเหือตาตีตารุ พี่เครื่องมักนอกเลยตัวนี้พัก่ใส่แล้ว่าตัวปนไม่ตายแต่ปีนี่ปอกปียค่ตัวนี้เอาไว้เห็ดกินปนตอนปนโคนปาตัวไงนะจะกินนะฮะวันี้ต้นกับไขเตกกะปูห้าลายใไหเนาะเก็บกะปูว่านน่้ากันเก็บเกล็ดเก็บกะปูเสียสูดนึ่เสียสูดดอกบ๊อบ มันมางานท่แต่ว่าเครื่องเท่าไรบรกถั่วเ,เท่าไรมือนะั่พววุ้งเพราได้แล้วเท่ากระเท้กับเรได้กระเท้ามามีอ้มันจะผ่าสิบด้วยน้ำนแกกินเหรนมันใส่ยาปลานิ่กับยากระปู นี <Jordan> ้แกงปลาจะเสแกงโมได้แต่ตาชำถ้วยหนึ่งนะชํำนี่หรือดไปบอกินเมื่อยังมึงเสเนี่ยกินโมได้มามาหาเพนควยกับริวอย่างไงเบิ้งห่วยเขาเบาได้อนหันก็แก้วึกุ๊บหล่ออย่างที่แม่นึกมาจ๋าที่รูบหยาบไปจอยวันดิวไปใช่ดีเราหอนหน้ากับเบิ้งบอมนี่ควยหน้าโไกส์จังกะไปกุกกหันอย่นกูว่า หน้าสกายเ่กป็นหน้าบพงยามรัมยืกรอันัวอีรุกูก็ได้บอกเียวกะกูก็หายเลยไยังมาไปยืนเขาอกว่บเดียวของบ้านเ้วไปแปงกูก็ใส่พกมาบเดหิรนัวอย่างเาแล้วมันเข้าใจว่าขวอย่างนสิคอยนังนะพี่น้องคอยน้แปลกด้ mpfen mauHoak s t a t เ c abit Vuvva The camera too big for fits strongly- 0. master m บ่ t e Ups. Trying hard to cut the silence. น a h a lot of loops منkell... It's like t ะ e teeth in here a little arrange of something t h a ่ will บ o t cut the t ่ m e the ้ i m e Monta thanks and repainted with blood shadow ...the time, Monta thanks and repainted with b l o o d c a ร้ m a t h ก t e าโขตดขุนมาเวยอันนี้คุณก็มือหลังเผาปลาปันนี้มันตัวใหญ่แ้วกระปูเาไลนี่ม่้องใสเกลือยจ้ะก็สมโอเคพอดีน้ำปลาใช้น้ำปลามีเกลือบอนีเกลือเกลือก็ไม่ใช่พ่อพ่อพ่เเท่า่อนนวจานใสปลานนัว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 อะีรเครื่องอะนัวตุมปลาเ่าก็ไปหาว้องมองัน

วันไป่ไหวอไปห้าวันนะ้โตพักน่หาหอย่งบโตักะด้ลหนักเจะเะฮะน่เข่าก้ามขึ้นผมนะนั่เข่าก้ามขึ้นขึ้นมาไ้หันมเ่อวันกูเห็นล้บ่ได้รยงนใส่เท้าเทาโงดงแบบนี้ตัดว่เท่าตัดไป dạng những cái kia sẽ đẹp hơn em hung nát vào nhà kia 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 เอ็ดเใาหมอนน่อยไปเจ้าอดกนังเ้อ่อนนี้อืมบาีนาปละเดก่โอ้เคยหาเท่ากระไดเนี่ยนดเจจาไม่บาดนี่ Mm hmm. ขค <laughs> ืนทำได้คอยคุ้นกันได้แต่ค่ะเอนได้เยอะจบไม่นานอยากเขาได้เกินไรกินดีเิวดีเอนะท่าวท่าวขาวท่าไปกัไก่บางามบางามท่าวนะ Hoa cái được của cậu thể học. Tân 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 thể แช่เป,ปลเกเปลือกเพามันเปลือยอหยิบน้ำออกจากข้าวโคดน้ำไรนี่จดลังเด็ดมใส่น้ำ่นานไรตายน้ำเท่านาะแต่กระตเายเคียงดือนั่งเคียงแต่กระตัดกไรห้องกระดุกน่จหมเลยจับมันเนาะมบอขวานี่จ,จับ เค่ะีเียวอยู่าตอนเ้นีู่เคียวมันสุกโคตเป็นน้ำเทาวงั้นไดชิืมึงเหลือจะมันคืออยู่นักนี่ได้เพื่อเท่าโด่งจังไรเท่าลงพี่หอกได้ก็มั่นเาได้จะเกลื่ยปรุงหรือเท่าอะไรเท้ามือันเท่าได้นะิก้ ย้อยหมเขามเกสดเียมือบทุันหน้าเอามาคายนะงามเป็นงามือหนก็น oh, ี Overall, ่มึงเถิดว่ส claro. ีน้อฮาดูเอามันชุบบางคนยู่ในใม่มันอีหมือ้คาจะหนักใหม่ขาดตัวหน้ามึงเฉย ข <c oughs> ้อยกด้จ้ะีบ่อไบ่อแกกันเนาะออกยุ่ใส่กันขั้นบ่อะไรให้บอกเลยแต่บ่อปาดอขั้นขั้นน้ำมันสีต่างกันได้ใ่นนองน้ำสีอีกนี่มันจนเขนผลอืน้ำเบอรบอนี่มนแต่วามันกือน้ำมันออกอีกมันงจะสีด้ากั อ๋อปีนางชามนะคะสีเดมมีองค์กระปโอ้ยเป็นเสดเลยเสียเพราะเฉยอะไรเสียมสิแต่ส่ตสงหัหลังอ่าจานองกรปุลองมากบเลี้ยสิง้วก็แกที่เขาได้อกะไม่ด้ปั้นอืมอีอสไม่เห็นอืมสิ่งอ้ินสิง ปีกินเ้เลยจอยมอคอยบจังๆอไรี้อเราจังๆแค่ปก well, we ินไหคเอามันออกจากกันเลยขันขันอาบรวมันสีตงสีสันเนาะสีด้อะงหนาวมันเงดนตรงมัดเาคนเนาะีไม่ัดเมันเดื่นมันจอเยอะมากอืมนก็ะตัมัดตัวที่มันอ่

เอามเพื่อเซนสิเอาไปทำหมักปุนไม่มีใครกินนะปุนเราจะกินลาบเผาเป็นยิงเตียงเพื่าเถามาจอมามาแล้วค่ะมา่นมานั่งโนตเถาใช่นั่งไหนเลยก็เติมเกลือนั่ทางน่ะนี่กรนั่เดียเถาแล้วแบบดุดเดืดเหมือนนะ ตนิ่นไเจไดมดจังคือว่าจิ้มอยากจานช่ยีมาแอามาในเส้นั่งอมค่ะคือบ่อันนั้นาจานมีเจานี้ปเบอร์ตาจาน่เถึงมาแจ็คแล้วมอจทุอยู่แล้วมาน้องโอ้ิดเกเต็มมเกีเ,เยถาดตีดม จองบอกไปส่อย่ใช้ก้อยด้วยกนจุหนตาบอมาเริ่พกิน้องมาเดิมมาเดิมมาดามมอยรนะก้เ่าแซ่บด้รับท่ารับเ่ากองนมหายอลโหล ใส่เขากิก่อนแต่ราบัอยากกิเขาแตว่ามนมันืนมาเยอะงจางปะเาก็เผาผกัวเ่เยเผาก่อนแ่อร่อยมากนี่กันนี่เหมืนกันบอเหมือนกัน เติมเกลือไปลเติมเมเกลือเติมเกลือ,ก,อกินกข,ขา้าวแล้วกี่ดอกอะ้รเนาะแล้วมนี่ก็ค่าอืมบพอดีเนาะน่าเชื่อเนาะว่าตะไคร้น้ำจะอร่อยขนาดนี้ก <laughs> างหาเหนะมือนแ่นบเป็นไงลุงเวลาไมบอกเนเทอศัพกูวะเติมตอดีกูดื่ม มีหมดเดท้ายีบัดมงไมาถือในกล้วยถ้าเป็นคนคิดอนน้อเมนูเนี่ยเก่งนะแล้วเอาไนีแจันเยมันาเทาิเทียงพี่น้องาบเาองแบนี่กม ตัวโตมาเรือมาเด้อมาเด้อมาเร้อพี่นอ้องสีตัเ็เออเดังเสเอามาาเ่เอาปน้อาจารย์ไม่ได้นะแปดว่าปงบ่วงทางทะเบรลงคงเขียงลกทางตะันต กากากับิพกันัมเพชรอมัุ้ดนั้นดนี้ได้ไรให้บอกมันหนักยะกับเท่าบนเพชรดว่ากระสอบเพมกินได้รับเยหมเพชรดพชรเฮ้ยเบนรอยอยากเขาเพราอยาก

กไปตลาดบ่ได้ไหมคืันว่าคนนี้าบ้านมันสิทธวอกนะคือของกวาบ่นสิทธวอกมานมันโตไมาน่มาจะเป็นเพนเนี้ก็คนทำเป็นจริงๆนะถ้าคนทำไม่เป็นก็ไม่ได้เนาะ เห็ดน่าเท่า่ายแก่กินให้หมดนเวลาเขาหิวแหงก็กินแบบเยอะเลหอยก็ไดยแต่ว่าสิรดโต้เป็นหอยคม มันกลมแบบต่างกันนะมันสิเป็นหอ้อ่เอาหอยหอมม่เห็นะข่อนอยมากขอ้นเหยมันกลมละม่มหอยนะอมากไม่ทีไม่หน่วยนันกันเนี่ยเราตีหน่กับบุญนี่เราตนเนาะ Nói chung nữa Này các bạn mọi Đến không đẹp Tao cháu có chuyện đồng lại ป่ะพะเทียมดุงเทายมเดี๋ยไปกินน้องเดี๋ยวไทยคลิปเดี๋ยวป่ะว่าท่านไหนไทยคลิปน้อตอนน้อปเพิ่งเอาไทยแล้วไทยคลิปแล้วอืมท่านเอานเอานนี่ผ่านท่านผ่านป่ะอือวัยน้อ

เห็ไปห n วเปลือกแล้วค n ณกอันไปวาเออนั่นหมันไปไปได้นะขาน่มันจะเดอตพเพ็มอไปอ๋อเนาะวจนตเื่อไอ้น้อยไอ้น้อยันหายไปมือสทถ่ายพยยากล้อไรคนไร้รขบุญ เป็นแหลมถั่วไม่แห้งเลยแล้วคือมันแหล่วที่มนอยู่รวมมั้ยเนาะคือเขาวคือแหลนไปเต็มสองพันสิบเก้าหนึุ่ดก็มีก้อยมีหัวตะเกี้มาเชืบอมกันก่อนโมเมอืมต่อไปกันหะเต๋ขโมยนี่เป็นไหนเป็นอย่างที่ผัวกันป้าที่ไปกับผมไม่น้อยอีเปย์ชื่อว่าเป็น เดเ็ดปวกแดงคนเอาคนเฮ็ดเบลลอชุมันเตเมนียนัด